สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคหนึ่งใน OBS ที่คุณเห็นหน้าจออยู่นี่คือ OBS นะครับ สำหรับผู้ที่เซตตัว OBS ไปเรียบร้อยแล้ว และพร้อมที่จะไลฟ์เนี่ยบางครั้งเนี่ย ไม่สะดวกในการที่จะจิ้มแล้วก็ play มันจะมีหน้าจอแบบเขาเรียก Multi View ครับ คือเวลาเราเอาเมาส์เนี่ยคลิกไปที่อันนี้เป็นซีนต่างๆนะครับ อันนี้ในที่นี้ผมมีอยู่สามซีน ถูกไหมครับ ซีนแรกเป็นวิดีโอเอ้ยเป็นเป็นเป็นเว็บแคม ซีนที่สองเนี่ยเป็นรูปภาพ และซีนที่สามเป็นวิดีโอนะครับ พอผม add มาเสร็จแล้วปุ๊บผมอ่าอันขวาเป็นโปรแกรมอันนี้เป็น preview ถูกไหมครับแล้วผมพูดว่าโอเค เดี๋ยวเราไปชมภาพประกอบของเกี่ยวกับ Instagram วิดีโอนะครับปุ๊บผมกด Space Bar ปุ๊บมันก็จะเลื่อนไปที่ตัวนี้เลย นะครับทำให้การจัดการมันดูง่าย นะเป็นเขาเรียกว่า Multi View ใน OBS นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำครับว่าทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่น มาที่โปรแกรม OBS หน้าตาปกติจะเป็นอย่างนี้ เวลาเราจะเลือกซีนแล้วก็เลือกอย่างนี้ปกติถูกไหมครับ เลือกซีน แล้วก็กด transition ถูกไหมครับ แต่ว่า อืมมันก็ บางคนบอกว่าไม่สะดวก บางคนบอกว่าเอ้ยใช้เป็น multi view ดีกว่า วิธีการ มันต้องเซตอยู่สองส่วนครับ ส่วนแรกก็คือไปที่ shortcut ก่อนนะครับ ไปที่ setting ครับ ไปที่ setting เสร็จแล้วไปที่ hotkey ครับ hotkey hotkey เสร็จแล้วไปเลือกตรง transition ในที่นี้ผมชอบใช้ space bar ก็กดปุ่ม space bar ลงไปนะครับ กดปุ่ม space bar ใน transition นะครับ แล้วกดโอเคไปครับ อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งเพื่อให้เรากด space bar แล้วมันจะมันจะเปลี่ยนซีนให้เรา อ่านะครับ เวลาเราเปลี่ยนเนี่ยมันจะมันจะเปลี่ยนซีนให้เรานะครับ อ่า เสร็จแล้วปุ๊บ นี่กด space bar แล้วเปลี่ยนซีนถูกไหมครับ อันที่สองก็ไปที่ view ครับ และเลือก multi view full screen และเลือกสกรีนนี้ครับปุ๊บ ฮะมันขึ้นมาปุ๊บ สมมติว่าเราต้องการอ่าเดี๋ยวผมจะกลับไป ตอนนี้ผมต้องการอ่าจะให้เป็นหน้าจอเว็บแคมนะครับ ผมเลือก ผมอยากจะให้ซีนไหนขึ้น ผมกดเลือกมันจะไปที่ preview ครับ ใช้เมาส์เลือกเอา เสร็จแล้วยังไง เมื่อกด preview เสร็จปุ๊บ เราต้องการจะให้มันไปที่โปรแกรม กดปุ่ม space bar ครับ มันจะไปเลย เห็นไหมเซตง่ายๆครับใน OBS ผมเชื่อว่าวิธีนี้อาจจะช่วยให้ใครที่ยังไม่ชำนาญการใช้ OBS ชอบ interface แบบ Multi View แบบนี้มากกว่า นะครับ สมมติเดี๋ยวผมจะลองพูดโยนเข้าวิดีโอ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอในเรื่องของการเลือก ไมค์ให้เป็น Audio Interface เป็น External เราไปชมคลิปกันเลยครับ เนี่ยภาพมันก็จะถูกวิดีโอนะครับมันก็จะถูก run ไป ถูก run ไปจากเริ่มต้นนะมันก็จะเป็นคลิป run ไปเรื่อยๆเห็นไหม แล้วก็อันนี้เป็นซีนวิดีโอถูกไหมครับ เมื่อเราพูดจบปุ๊บ อ่ะสมมติว่าซีนวิดีโอจบแล้ว เราก็กลับมาที่เว็บแคม ดูนะครับ อ่าเมื่อเราดูตัววิดีโอเสร็จแล้วเห็นไหมเนี่ยคือการเล่าเรื่องมันจะง่ายกว่า แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งพะวงหน้าจออะไรมาก เพราะมันเป็นจอใหญ่ ๆ อยู่แล้ว อันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์ให้กับหลาย ๆ ท่านนะครับ ขอบคุณครับ